อืม
พี่น้องการมามาเย็บดิมาเย็บตัวเก่าเขาเอง
ถูกไหมนะ
เออ
โอ้ก้อน ซัดได้ไหมนี่
ได้ลองเลย
ดูลองดิกินเลยดิกินเลยดิ
เอาตรงนี้เร็วนี่กวาดพื้นนี่กวาดล่างเลย
เฮ้ยมันมาจัดมันมัน
แตกใน สองอัน
แต่สองอันนี่ แสดงว่าประชากรออกไม่ทันเหมือนทำทรงลูก สีก็พี่ติดไฟกัน ครับดิ พี่บอยเอาข้าวขึ้นเอาข้าวเอาเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยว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 
ถืออายุอายุห้าก็พี่บอยเอาข้าวขึ้นเอาข้าวลงมา
ผมข่าวรู้ไหนนี่
รูดูนี่รูน้อนี่
อยู่บนเนี่ย
อ่ะ
พี่แม่งพี่แม่งที่
ข้างนี้มีรูนไหม
ฮะ
ข้างนี้มีรูนไหม
ไม่
เลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวซื้อจับไปนั่นก่อน
ตั้งตั้งไอ้ตรงก่อนตั้งไอ้ตรงก่อนอย่าเพิ่งเอาข้าวตั้งไอ้ตรงมานี้ก่อนเมืองกองพีนี่ อ่ะเอาตึงเอาข้าวเลย แต่จ้าเอาข้าวเลยจ้าเอา ข้าวเลย ข้าวไปเลยข้าวไปแค่ชนเลยชนเลย
ชนเลย
เออชนไปนั้นเลยเอออยู่ไปไหนอยู่ไปนั้นเลยรอไปเลย อยู่ไปไหนไม่ต้องทำไร อะไรไปนั้นเลย
นี่ก็จะยี่
ไม่ต้องไปทำไรอยู่ไปนั้นเลยจนตัวอย่างเงี้ยตึงเดียวก่อนลุง ไงฝึกมั่งนะ นี่เคยเฝ้าไหมนี่ขังเลยไหม
ใจสั้นดิกดิกเลย
ฮะไม่เคยอยู่แบบนี้ไปแบบนี้
ใจสั้นดิกดิกเลย
จนตัวอย่างเงียบตึงเดียวคอยทำงาน
อืม
พี่น้องการมามาเย็บดิมาเย็บตัวเกตตัวดิมาเย็บใจมันบินนี่มาเย็บดิ เย็บเย็บ เย็บเย็บตัวเกตมันบินบินนั่นเย็บทืบเลยทืบเลย ทืบเลยทืบเลย ทืบทืบทืบ ทืบทืบนั่นทืบ ทืบอ่ะ อยู่ไปไหนเราพ่ออยู่นิ่งไว้ อยู่กันมีไม้กวาดไหมอยู่กันใส่เกลือบูดใจ หินยา อยู่กันมาจับนี่ผมถือไปมาจับนี่มาจับนี่มาจับนี่ จับนี่
จับนี้เลย
จับไปไหม
โอ้พลัด
ไม่ต้องไม่ต้องอย่ายันยัน
เอาตัวได้แล้ว
ปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนปล่อยมาก่อนเดี๋ยวมันบินไปหาคนเอง
ถูกไหมนะ
เออ ก่อน
ออกเลยนะ
ตอนเราป้องออกก่อนตอนเราป้องไอ้ตัวยับตัวกล้วยเลย ป้องออกก่อนตัวพลัดด้วยเลย เขาไปลงการเดียวกัน มันอยู่บนจันมันอยู่บนจอมนี่ไม่ได้
ซึ่งตำปืนนี่อันนี้
ฮะ
อันนี้ตำปืน
อย่ามึงนับอย่ามึงนับตื้อไปก่อน
ตื่นก่อนตื่นก่อน
ร่นใต้โคนก่อนนะ
ไอ้นี่นั่นล่นล่นล่นแกตัวมีตัวล่นเออนั่นแหละล่นออกมาได้ ล่นที่มันบินอยู่
ไม่ว่าอะไรมัน
มามาปีทำเองมา คือคือว่ามันมันไม่มีปีมันก็บินไม่ได้เลย
โอ้โหสั่นดิกๆเลย
เดี๋ยวชุดร้านนี้
นี่นี่ นี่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  นี่อยู่ไหน ตัวไหนบินก็ต้องทำแบบนี้ นี่
นั่นนั่นไปไป
อุ้ยลูกพัดแล้วเร็ว โอ้ ลูกพัดแล้ว ลูกพัดด้วยเนี่ย แต่เอาได้มาแค่มาทางไหม
ดีมัดยังอ่ะ ไม่ได้โค้งมันเลย
เร็วเลยมาเลย
เอาเอา
ตีใช่ไหม
โอ้ก็แรงกว่านี้ไอ้ตัวก็ ที่ต้นป่านู้นน่ะ
มึงโตมึงโตนู่นอันตรายเลย
นู้นหลายกัน
นี่ไงพี่มา
มึงกินสดได้ไหมนี่
ได้ลองเลย
ดูลองนี่
พี่ไม่กินแล้ว
กินได้แต่มันมัน
มันนะ
มัน
นี่เรากึ่งโลนี่
นี่
ตัวอะไร
ปีนี้ทำนาต่อมาทำอะไร
นะ
ไม่รู้
ตัวอยู่กัน มันโตกว่าชั่วเลยนี่ตัว
เอาตรงไม่ได้ตรงไม่ตรงไม่ตรงไม่ กินเลยดิกินเลยดิ
เอาตรงนี้เร็วมีกวาดพื้นนี่กวาดลานเลยมั้ง
เฮ้ยมันมาจัดมันมัน
แตกใน
ไม่ใช่แบบนี้ใช่แบบนี้เออเรื่องเดียวตอนคอม
อีก อีกสักอาทิตย์น่าจะออกบินนะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเริ่มเต็มแล้ว
คอมเลยคอมเลย
สามกิโลผ่านไปนะครับสามกิโล
เต็มเลย
หมดแล้ว
อย่างนี้นี่อย่างนี้เราเป็นตัวถ้วยนี่นี่มันโมก้อนในเท้านี่ก็สุดยอดแล้ว ชอบชอบมากกี่ได้แบบนี้ลูกนางพญา
มีว่าแล้วน่ะกูตึ้ง
อืม
ต่างรังมันตายต่างรัง
แต่เฉยกันนายดูมากเลยเรา เราจะตายแล้วมันเยอะแยะ เรานี่อาจารย์นายดูเหมือนกัน
ต้องหาวิธีที่ว่าจับไม่ต้อง
นั่นไงผมติดแต่ละมุมละมุมมันแต่วัน
เราแล่วิโอที่เขาจับไม่
ได้ในของเขาตั้มอุดรูแบบนั้นเนี่ยผมก็จับได้กันตั้มตั้ม นี่ขึ้นไปเรามันผมจะขึ้นไปอุดรูกับพี่สัจจะ นี่มันเป็นพี่สัจจะเราพี่จะชอบอะไรเงี้ย
เอาถ้าถึงว่าคนไม่แพ้ไม่แพ้กันถ้าทุกหยิกแล้วไปตรงกันเนี่ย ต้องไปให้มองไปหาหมอเมื่อเนี่ย
นี่ตานี่นะสวยชุดนั่นน่ะชุดชุดมี่
อืม
พี พี อี มึงก็ฉีกเลยตึงอ่ะน้องแบงค์ นี่เป็นการไปนี่ รับได้ไหม